งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจริยาจันทร์ปราง จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เมื่อปีพ.ศ. 2527 ภูมิลำเนาดิฉันเป็นคนอำเภอบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ประสบการณ์ในการทำงานครั้งแรก ดิฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนอาสาวิทยา อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ดิฉันทำงานมาได้ 8 ปีเต็ม เมื่อถึงจุดอิ่มตัว ดิฉันจึงขอไปสอบเป็นข้าราชการครู และได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนน้ำยืนวิทยา ตำบลบางจาก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2535 สังกัดกรมสามัญศึกษา ต่อมาในปี พ.ศ. 2537 ดิฉันได้สอบย้ายโอนสังกัด มาเป็นข้าราชการครูกทม โดยสอนอยู่ที่โรงเรียนบางจากโกมลประเสริฐอุทิศ ตำบลบางจาก อำเภอบางแค เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร และ ในปี พ.ศ. 2538 ดิฉันได้สอบโอนสังกัดมาอยู่กรมสามัญศึกษาอีกครั้งหนึ่ง และได้ทำการสอนอยู่ที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิต ตำบลบางจาก อำเภอพระโขนง จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งในตอนกรอกข้อมูลน่ะ ดิฉันเริ่มงงกับตัวเองแล้วว่า โชคชะตาเราน่ะ น่าจะขึ้นอยู่กับตำบลบางจาก ต่อมาในวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2542 คุณครูอุสานะแน่งน้อย ได้มาติดต่อขอย้ายสับเปลี่ยนตัวบุคคล ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ อยู่ที่โรงเรียนราชประชาสมาสัยฝ่ายมัธยมรัชดาภิเษกในพระบรมราชูปถัมภ์ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ รวมอายุราชการของดิฉันประมาณ 28 ปี 11 เดือนค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้ดิฉันได้มาเป็นครู อย่างแรกเลย มาจากความศรัทธาในอาชีพครู ตอนเด็กๆเวลาดิฉันเล่นอะไร ดิฉันก็มักจะเล่นเป็นครูตลอด แต่เวลาเรียน ดิฉันน่าจะโชคไม่ดี เพราะว่าดิฉันเจอครูที่เข้ามาสั่งงานให้เขียนให้เขียนให้ลอกบนกระดาน แล้วครูก็ออกไปไหนไม่ทราบ ครูบางคนก็สอนได้นิดนึง สอนได้แป๊บ แล้วก็ให้เด็กเขียนงานลอกงาน แล้วครูก็นั่งถักไหมพรมถักโครเชต์ ตอนนั้นดิฉันยังคิดเลยว่าถ้าดิฉันได้เป็นครู ดิฉันจะไม่เป็นครูแบบนี้ นอกจากนี้ คุณพ่อของดิฉัน ก็ยังเป็นครูต้นแบบให้กับดิฉันด้วย เพราะว่าคุณพ่อของดิฉันเป็นครูฝึกนักศึกษาวิชาทหาร สังกัดกรมการรักษาดินแดน เขตวิภาวดีรังสิต แต่ ท่านก็เป็นคนเจ้าระเบียบมากเกินไป ท่านชื่อพันโทสำราญปีติ เมื่อดิฉันได้มาเป็นครู ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ดิฉันได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ดิฉันจะมุ่งมั่นทำงาน ตั้งใจสอนนักเรียนให้มีความรู้ มีจริยธรรม มีทักษะชีวิต เพื่อสร้างคนดีสู่สังคม และดิฉันยังยึดถือคติพจน์ไว้ว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของครูอาจารย์อยู่ที่ความสำเร็จของศิษย์ ดิฉันหวังไว้เช่นนั้นค่ะ เบื่อไหมเมื่อมีปัญหา ดิฉันคิดว่า ธรรมชาติของครูเราก็อยู่กับสารพัดปัญหาอยู่แล้ว เราต้องมีสติ ต้องคิดแยกแยะให้ออก ว่าปัญหานั้นมันเป็นปัญหาของนักเรียน หรือปัญหาของผู้ปกครอง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ดิฉันมักจะแก้ปัญหาได้ตลอด เพราะดิฉันจะมีเอกสารเป็น หลักฐานสำคัญในการประกอบการพิจารณา ในการแก้ไขปัญหา แต่ถ้าเป็นปัญหาของเพื่อนร่วมงาน มันปวดใจมันท้อใจนะ แต่ก็ต้องทำใจ เราต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในการทำงานของเรา เราจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แต่เราจะสร้างความเจริญให้กับเด็กนักเรียน และโรงเรียนของเรา แค่นี้มันก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ปีนี้ก็เป็นคิวของครูนะคะ ที่จะได้พักเหนื่อยสักที ครูรู้สึกยินดีกับตัวเองมาก นักเรียนที่ได้เรียนกับครูนักเรียนจะทราบดีว่า ครูมุ่งมั่นตั้งใจ และเต็มที่กับนักเรียนและผู้ปกครองเสมอ ครูมั่นใจว่า ครูทำงานแบบคุ้มค่าคุ้มเวลา ฉะนั้น ในวันนี้ครูจึงขอลาจากนักเรียนได้อย่างมีความสุขใจ ครูขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนด้วยดีเสมอมา อยากให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษา ดังสำนวนที่ว่าการศึกษาคือรากฐานแห่งชีวิต ขอนักเรียนอดทนสักนิด ตั้งใจเรียนสักหน่อย ฝึกฝนตัวเอง เพื่อให้ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนด้วยดี ทำตัวให้ผู้ปกครองภูมิใจในตัวลูกและมีความสุขกับลูกบ้าง สุดท้ายนี้ ครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนโชคดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้นักเรียนประสบความสำเร็จในสิ่งที่นักเรียนปรารถนาทุกประการ I love you ครูรักนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ